แชร์สนั่นออนไลน์ศึกเจ้าอาวาส วี เอส ผู้ช่วยวัดสะเกษวงการผ้าเหลืองร้อนสะดุ้งอีกครั้งหลังเกิดการแฉผ่านโลกออนไลน์เจ้าอาวาสวัดดังร่ำรวยผิดปกติมีทรัพย์สินกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทแววว่างานนี้เป็นคนวงในผู้ช่วยเจ้าอาวาสที่ถูกสั่งปลดออกมาสาวไส้ให้กากินถือเป็นการเปิดศึกภายในวัดสะเกษอย่างเต็มรูปแบบสนั่นวัดเปิดศึกผลประโยชน์เอาละเวยวงการพระพุทธศาสนาโดนเปิดโปงอีกครั้งหลังเฟซบุ๊กแฟนเพจตีแผ่ความจริงคนไร้คุณธรรมไร้ความเป็นผู้นำเผยข้อมูลวิเคราะห์เจาะลึกความร่ำรวยของพระรูปหนึ่งที่รวยล้นฟ้าถึงขั้นมีไร่มีสวนหลักร้อยไร่พ่วงธุรกิจเพาะพันธุ์สัตว์อีกหลายชนิดมีรถหรูหลายสิบคันให้เลือกใช้ เฮียเหนาะสนอปะยุยาวชิโรเจ้าอาวาสวัดสะเกษถึงเวลาแล้วที่ต้องตอบคำถามที่สังคมต่างตั้งข้อสงสัยถึงความร่ำรวยผิดปกติของท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถและธุรกิจต่างๆมีมูลค่ากว่าพันล้านบาทว่ามีความเหมาะสมกับความเป็นพระหรือไม่ท่านมีรถหรูไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ คันมีที่มาอย่างไรมีความจำเป็นสำหรับพระมากขนาดนั้นหรือไม่การทำธุรกิจสวนกล้วยไม้ร่มวรีกว่าสามร้อยไร่มูลค่ากว่าร้อยล้านบาทส่งขายวัดโสธรและวัดต่างๆธุรกิจปล่อยเงินกู้แก่เจ้าอาวาสวัดต่างๆธุรกิจสวนมะยงชิดมีรีสอร์ทหรูหลายหลังธุรกิจเพาะพันธุ์ไก่ชนขายธุรกิจเพาะพันธุ์ปลากัดขายธุรกิจเพาะพันธุ์นกเขาขายและขณะนี้กำลังปรับพื้นที่ทำธุรกิจบ้านจัดสรรมูลค่าไม่ต่ำกว่าห้าร้อยล้านบาท การมีผู้หญิงไปมาหาสู่เข้าออกเข้าเข้าออกออกยามวิกาลในกุฏิของท่านซึ่งมีความลึกลับซับซ้อนไม่มีใครเข้าออกได้ตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมาเขาเป็นใครทั้งหมดนี้คือคำถามจากสังคมที่ต้องการคำตอบและสามารถค้นหาความจริงได้ที่บ้านสามเรือนบางปะอินอยุธยาข้อความดังกล่าวถูกโพสต์ลงเมื่อช่วงเย็นวันจันทร์ที่ผ่านมาและในขณะนี้กลายเป็นประเด็นร้อนแรงที่พุทธศาสนิกชนต่างให้ความสนใจรวมถึงวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเสื่อมในวงการพระเหลืองทั้งนี้ภายใน เฟซบุ๊ก แฟนเพจเดียวกันนั้นได้มีการเฉลยเอาไว้ว่าพระผู้นี้คือพระพรหมสุธีสนอปุญญาวชิโรเจ้าอาวาสวัดสะเกศราชวรมหาวิหารกรรมการมหาเถรสมาคมและเจ้าคณะภาคสิบสองพร้อมกับภาพพิงถึงสีกาอีกคนหนึ่งโดยระบุว่าเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ได้ไปมาหาสู่เข้าเข้าออกออกยามวิกาลในกุฏิของพระพรหมสุธีซึ่งมีความลึกลับซับซ้อนไม่มีใครเข้าออกได้ตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมาทั้งยังปรากฏภาพอีกหลายสิบภาพอาทิภาพที่ดินที่กำลังจะสร้างบ้านจัดสรรพันล้านภาพฟาร์มเลี้ยงไก่ชนภาพสวนกล้วยไม้ล่มวลีและภาพรถหรูลากยี่ห้ออย่างไรก็ตามตั้งข้อสังเกตว่า เฟซบุ๊ก แฟนเพจดังกล่าวเพิ่งเปิดใช้งานเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมาจึงคาดว่าน่าจะมีการเตรียมการออกมาแฉภาพรูปนี้โดยเฉพาะนอกจากนั้นยังมีกระแสข่าวกล่าวว่า เฟซบุ๊ก แฟนเพจนี้ถูกแฉโดยพระพรหมสิทธิ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสะเกษกรุงเทพและเจ้าคณะภาคสิบหลังจากถูกพระพรหมสุธีปลัด ปลดจากเจ้าหน้าที่การงานในวัดสะเกษรวมถึงแจ้งความข้อหายักยอกทรัพย์สินด้วยจึงทำให้ต้องออกมาโจมตีกลับด้วยการแฉผ่านทางโลกโซเชียลรวมไปถึงเอกสารแจกแจงให้อัปหิพระพรหมสุธีความยาวกว่าสิบเก้าหน้าระบุถึงเหตุการณ์ยักยอกเงินวัดการแจ้งความจับและอีกหลายเหตุการณ์ที่แสดงถึงความขุ่นข้องหมองใจของพระทั้งสองรูปพุทธพาณิชย์ความโลภบังตาจากกรณีดังกล่าวทำให้ต้องมานั่งฉุกคิดว่าการที่พระสงฆ์สองรูปในวัดดังต่างแฉกันไปมาในเรื่องของเงินเงินทองทองเป็นเพราะความโลภและหลงไหลในระบบพุทธพาณิชย์ที่สร้างรายได้อย่างมหาศาลอาจเป็นชนวนเหตุให้เปิดศึกกันกลางวัดทางนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าปัจจุบันคนไทยทำบุญแบบมักง่ายแลกบุญด้วยเงินตาจ่ายแล้วจบไม่เน้นการฟังธรรมไม่สนการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสาเหตุเหล่านี้จึงทำให้เกิดวงจรอุบาทพุทธพาณิชย์พุทธังธัมมังสังฆังเอาตังใส่ตู้ดังนั้นทุกวันนี้จะเข้าไปทำบุญวัดไหนจึงต้องเห็นตู้ให้หยอดบริจาคเงินควบคู่กับองค์พระปฏิมาอยู่ร่ำไป รวมไปถึงวัดที่มีชื่อเสียงไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็คิดเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมดค่าดอกไม้ธูปเทียนยี่สิบบาทค่าวางรองเท้ายี่สิบบาทค่าใบเซียมซียี่สิบบาทจนคนเข้าวัดเห็นแล้วขยงไปตามๆกันทางนี้ข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติระบุว่าคนไทยทำบุญเฉลี่ยสองร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนต่อครัวเรือนทำให้เห็นได้ว่าตลาดการทำบุญนั้นมีมูลค่าถึง ห้าหมื่น ล้านบาทต่อปีโดยมีทั้งบริจาคเข้าวัดและบริจาคเพื่อการกุศลอื่นๆด้วยและคิดรวมถึงการบริจาคเป็นสิ่งของคิดว่าคนไทยทำบุญเข้าวัดก็ไม่ต่ำกว่า สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทต่อปีโดยในวันพระใหญ่แต่ละวันคิดว่าน่าจะมีเงินไหลเวียนไม่ต่ำกว่า หกพัน ล้านบาทซึ่งการที่เงินไหลเวียนระดับนี้เรากำลังพูดถึงธุรกิจที่มีมูลค่ามหาศาลที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของศาสนาพุทธเป็นหลัก แต่ถึงแม้เงินจะไหลเวียนสูงถึง สามสิบห้า พัน ล้านบาทแต่จริงๆกระจุกอยู่ในวัดใหญ่มากกว่าวัดเล็กๆจึงเห็นว่าวัดบางวัดต้องปิดตัวไปหรือต้องอยู่กันแบบสภาพทรุดโทรมบางวัดศาลามูลค่า ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านบาทแต่ว่าบางวัดแค่ศาลายังไม่มีเลยเกียรติอนันต์สวนแก้วผู้อำนวยการศูนย์วิจัยมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตกล่าวอีกหนึ่งแนวความคิดในการทำบุญที่เราได้ยินได้เห็นกันอยู่บ่อยๆในขณะนี้บริจาคมากได้บุญกลับมามากบริจาคน้อยได้เงินกลับมาน้อยก็เป็นสิ่งพึงอันตรายของพุทธศาสนิกชนไทยเพราะมันคือความเชื่อแบบผิดๆดังที่คมกิจอุ่ยเด็กเข่งอาจารย์ผู้สอนวิชาศาสนาในสังคมปัจจุบันประจำภาควิชาปรัชญาคณะอักษรศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรระบุว่าตอนนี้แม้กระทั่งการทำบุญเราก็คิดกันแบบทุนนิยมคนสมัยนี้บริจาคมากเพื่อหวังจะได้อะไรกลับคิดว่าทำบุญมากต้องได้บุญกลับไปมากทำร้อยล้านต้องได้ตอบแทนร้อยล้านเป็นวิธีคิดแบบทุนนิยมมากหยิบเอาเรื่องกำไรสูงสุดมาเป็นตัวชี้นำให้คนทำบุญหรือไม่ทำบุญซึ่งมันผิดมันไม่ใช่บุญในพระพุทธศาสนาที่แท้จริงแล้วผมเข้าใจนะว่าวัดทุกวัดมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินแต่ปัจจุบันนี้เราผูกโยงเรื่องการเข้าวัดทำบุญไว้กับเรื่องกำไรขาดทุนมากเกินไป มันกลายเป็นวงจรพระหรือวัดก็รู้ว่าคนต้องการอย่างนี้เขาก็เลยทำขึ้นมาและกลายเป็นพิธีกรรมที่เอื้อกันพอดีถ้าจะแก้ไขเรื่องนี้ให้ได้ผมผมว่าต้องแก้ทั้งระบบแก้ปัญหาสอบรายได้วัด อย่างที่รู้รู้กันว่าเงินที่เข้าวัดส่วนใหญ่แทบจะไม่เหลือหลักฐานอะไรให้ตรวจสอบและก็คงจะไม่มีใครกล้าไปตรวจสอบด้วยเช่นกันและโดยมากก็รู้เห็นเป็นใจทำเป็นกระบวนการทั้งวัดไล่ตั้งแต่เจ้าอาวาสพระลูกวัดไปจนถึงคณะกรรมการวัดเรียกได้ว่าแบ่งกันรวยลับเละซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงและเกิดขึ้นมานานแล้วดังนั้นทางออกลำดับแรกๆคือการจัดระเบียบการตรวจสอบรายได้ที่เข้ามาในวัดเพื่อความโปร่งใส เข้าใจว่าเป็นเพราะกฎหมายของเราหรือระเบียบของพระสงฆ์ที่ให้ครอบครองทรัพย์สินยังไงไม่รัดกุมระบบการใช้จ่ายของวัดมันไปตกอยู่แต่ในมือของเจ้าอาวาสหรือพระรูปใดรูปหนึ่งมิตรสหายเองก็นำเสนอว่าควรระเบียบออกมาให้วัดเสียภาษีเพราะการเสียภาษีหมายถึงพระต้องแสดงทรัพย์สินหรือมีระเบียบเกี่ยวกับการครอบครองดูแลทรัพย์สินซึ่งถ้าเราดูตามเจตนารมณ์พระวินัยไม่ได้ต้องการให้พระสงฆ์มีทรัพย์สินเลยมีแค่เพียงจำเป็นที่จะพอยังชีพแต่ทีหลังเราย่อหย่อนในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายและจริงๆวัดควรจะเป็นของชุมชนชาวบ้านควรได้ช่วยตรวจสอบวัดไม่ใช่สมบัติของพระเพียงอย่างเดียวอีกอย่างอย่าลืมว่าคนให้เงินพระคือฆราวาสแล้วก็ให้อย่างเต็มใจด้วยมันจึงอาจนำไปสู่การเกิดปัญหาบางอย่างเพราะสุดท้ายเงินมันไปกองกับพระสงฆ์บางรูปในขณะนี้ของที่เป็นส่วนกลางของวัดเราแทบจะตรวจสอบไม่ได้เลยว่ามันมีมากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นปัญหาระดับนโยบายเรื่องของการจัดการทรัพย์สินของวัดถ้าจะมองว่าพระรูปไหนโกงไม่โกงอันนี้มันเป็นเรื่องระดับบุคคลมากกว่าอาจารย์คมกิจระบุ นอกจากนั้นอาจารย์คนเดิมยังเสริมด้วยว่าอยากให้คนไทยปรับทัศนคติในเรื่องของการทำบุญให้ทำบุญเพื่อส่วนรวมจะได้บุญมากกว่า ตามพระไตรปิฎกอย่างเช่นการถวายสังฆทานการถวายหลอดไฟดีกว่าการนำสิ่งของหรือปัจจัยไปปนเปื้อพระสงฆ์เพียงบางรูปวงการพระเหลืองทุกวันนี้ถูกย่ำยีจากคนภายในเองและถ้าหากไม่มีใครนำความเสื่อมออกมาเปิดโปงเราก็ยังต้องเคารพกราบไหว้โจรในคราบพระอยู่ร่ำไป ถึงกระนั้นพระปฏิบัติดีคงต้องมีอยู่บ้างขึ้นอยู่กับตัวเราว่าทำบุญด้วยวิธีไหนถึงจะสบายใจไม่ขุ่นข้องสงสัยให้เสียบุญเปล่าๆส่วนกรณีของพระเช้ารูปนี้คงต้องรอให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าข่าวโคมลอยพร้อมหลักฐานจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่และหากเป็นการใช้เงินบุญจากประชาชนมาโปรยทางให้ตนเองร่ำรวยจริงเชื่อว่าสักวันหนึ่งกรรมจะตามสนอง นาตารีน่าคอลลาเจนพัสสีรับประทานแล้วจะทำให้รูฟิตอกฟูรูฟิตสามีไม่หลงไปบ้านอื่นอยู่กับเราตลอดเวลาเพราะว่าจะทำให้ครอบครัวมีความสุขรับประทานนาตาลีน่าคอลลาเจนพลัสสี่แล้วเนี่ยหน้าเด้งคนที่อ้วนเหี่ยวยานรับประทานนาตาลีน่าคอลลาเจนพลัสสี่จะทำให้สวยเด้งดูอ่อนกว่าวัยอกฟูรูฟิตนาสามีหลงตลอดการไม่หลงไปบ้านอื่นหน้าก็เด้งดูอ่อนกว่าวัยไปอีกยี่สิบปีกล่องหนึ่งเนี่ยมีสามสิบแคปซูลนะคะจำหน่ายอยู่ที่ราคา หนึ่งพัน บาทค่ะถ้าท่านสนใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่หกสองสอง ศูนย์สองสองศูนย์แปด ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งค่ะสนใจโทรมาเลยนะคะค่าจัดส่งฟรีค่ะ